ไอ้พวกโจร ไอ้ลูกโจร กูไม่อยากจะรู้เรื่องของพวกมึงกันสักเท่าไหร่หรอก กูไม่อยากไปเสพแต่มันแล้วโดนมันทนไม่ไหว ไอ้เรื่องนี้กูจะพูดให้คนรุ่นหลังได้ฟังเอาไว้ ให้เขาได้ไปรู้สารบบเป็นคนยังไง เมื่อมาถึงเวลาที่พระอาทิตย์ตกดิน เข้าสู่ยามราตรีที่ไม่มีวันหลับไหล แสงไฟแสงสีเสียงดนตรีก็ขึ้นกันไปมันเป็นคืนความสุข เหมือนทุกคืนร่ำไป ทุกแห่งทุกหนเป็นที่คนพุ่งพล่านตามความสำราญจนหนาแน่นสายตา มันไม่เป็นคนนิยม มันเป็นย่านคนเที่ยว ทุกๆคนต่างเก็บเกี่ยว หาความสุขเข้าใส่ตนพอห่างออกไปไปยังจุดจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นแหล่งของบรรดา ผีป่าซาตานมันเป็นแหล่งมั่วสุมของไอ้พวกวายร้าย ซึ่งสังคมไม่ไหวปล่อยปละละเลย คุณสาวทำงานกำลังกลับถิ่นฐานที่ที่เธอเคยเดินผ่านทั่วไม่มีอะไร กลายเป็นความโชคร้ายที่ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวทุกๆก้าวมีกี่ก้าวสื่อถึงอันตราย แต่กูจะฆ่าไม่ได้ กูจะยึดมึงไม่ได้ กูจะสาปกูจะส่งมึงไปลงโลกันมึงไม่ได้เป็นอมตะ มึงเป็นแค่เศษสวะกูจะสาปกูจะส่งมึงไปลงโลกันแต่กูจะฆ่าไม่ได้ กูจะยึดมึงไม่ได้ กูจะสาปกูจะส่งมึงไปลงโลกันมึงไม่ได้เป็นอมตะ มึงเป็นแค่เศษสวะ กูจะสาปกูจะส่งมึงไปลงโลกันใช่กับในนรก ใช่กับในนรก ใช่กับในนรก ใช่กับในนรกเอีย คุณทั้งหลาย จงฟังเอาไว้ อันตรายไม่รู้ว่าเป็นใครหน้าไหน มันเกิดขึ้นที่อยู่ที่มันจะเลือกใคร ระวังเอาไว้ดีไอ้พวกนี้มันคือภัยอย่าไปไหนมาไหนคนเดียวไม่งั้น เป็นเรื่องที่กล่าวขานถึงสันดานของคนไทยบางคนมันมีชีวิตด้วยสังคมโสมม เสพสมกับความเลวไม่คิดจะทำอะไรทำร้ายคนจนแหลกเหลวไม่มีคำว่าสำนึก ไอ้คนนี้ที่สันดานเลวมึงทำไม่ได้ยังไงมึงทำไม่ได้ยังไงไอ้ตอนที่มึงทำในหัวมึงคิดอะไร ไอ้จันไรกูจะบรรยายไม่ใช่นะมันว่าอะไร กฎหมายมันเป็นยังไงหรือมันดูไม่ศักดิ์สิทธิ์พวกมึงก็เลยไม่คิดจะเกรงกลัวเกรงใจใช่ไหม ฮะมึงเกิดมาเพื่ออะไรมึงเกิดมาเพื่ออะไร มึงคิดว่ามึงสนุกที่อื่นเขามัวหมอง มึงคิดว่ามึงแน่จะสักแค่ไหนจองหองสบายกูดังว่าไม่ฆ่ามึงเอามาลองของข้าไม่ได้จะเอาศพผมไปดอง ถึงกูจะฆ่าไม่ได้กูจะหยุดมึงไม่ได้กูจะสาปกูจะส่งมึงไปลงโลกันมึงไม่ได้เป็นอมตะมึงไม่แค่เศษสวะกูจะสาปกูจะส่งมึงไปลงโลกันกูจะฆ่าไม่ได้กูจะหยุดมึงไม่ได้กูจะสาปกูจะส่งมึงไปลงโลกันมึงไม่ได้เป็นอมตะมึงไม่เศษสวะกูจะสาปกูจะส่งมึงไปลงโลกันใช่ครับในนรก ใช่ครับในนรก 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 ขอให้มึงไปตายตายห่าตายโหงกูจะสาปกูจะแช่งแม่งไปนอนในโลงขอให้มึงไปตายตายห่าตายโหงกูจะสาปกูจะแช่งแม่งไปนอนในโลงขอให้มึงไปตายตายห่าตายโหงกูจะสาปกูจะแช่งแม่งไปนอนในโลงขอให้มึงไปตายตายห่าตายโหงกูจะสาปกูจะแช่งแม่งไปนอนในโลงใช่ครับในนรก ใช่ครับในนรก ใช่ครับในนรก ใช่ครับในนรกเฮีย